เขาเป็นห่วงและหวงคุณมาก เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ สองดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลม ราศีกรกฎนะคะ เข้มแข็งอดทน ไม่ยอมใคร เป็นคนที่เรียนรู้ฝ่าฟัน ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ มัธยัสถ์อดออม เก็บเนื้อเก็บตัวขยันมากๆ ทำอะไรจะต้องมีแบบแผนมีแผนการนะคะ เป็นคนที่วางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดี แล้วก็ไม่พูดอะไรพร่ำเพรื่อ ไม่พูดอะไรเรื่อยเปื่อย เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวพอสมควรนะคะ เข้าถึงยากเนาะ เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ พบเจอใครก็ทักทายได้ แต่ว่าไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวสักเท่าไหร่ เก็บเนื้อเก็บตัวหรือว่าอาจจะเก็บหัวใจ อยู่นะคะ เก็บหัวใจไว้ให้ใครก็ได้ หรือว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเก็บตัวเพื่อคิดเพื่อทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับอยู่กับตัวเองทำงานทำหน้าที่ของตัวเอง เข้มแข็งอดทนนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ห่วงแล้วก็หวงคุณมากๆนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่ห่วงแล้วก็หวงคุณมากๆ สิบดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Temperance พลังงานของคนราศีธนู The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ ราศีธนูนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนมีปัญหา มีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อกันเลย มีความไม่เข้าใจอยู่ในช่วงของ การตัดสินใจ ในความนิ่งเงียบของคุณก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้ปัญหาระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นความห่างไกล ไม่มีเวลาให้กัน ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน หากว่าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอยู่กันคนละที่ ก็อาจจะเป็นการเดินทางของคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะ ใครบางคนทำงานอยู่ต่างที่ต่างจังหวัด นานๆกลับบ้านทีหรือว่า งานหนักงานเยอะงานยุ่ง จนไม่มีเวลากลับบ้าน ไม่มีเวลาให้กันก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจ โดนแทงข้างหลังความไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพก็ได้นะคะ ปัญหาสุขภาพที่เขาเป็นระยะทาง ระยะเวลา การไม่มีเวลาให้กันทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจหวั่นไหว สถานการณ์ในหัวใจไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ หากว่าตอนนี้คุณมีรักทางไกลหรือว่าเป็นรักที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ช่วงนี้อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆในพลังงานของคุณเหมือนอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆเพื่อตั้งหลักตั้งสติคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคนที่คุณคบด้วยตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับ คุณได้ยินอะไรจากเขาคำพูดที่เขาทำหรือว่าการเรียกร้องจากคุณคุณรู้สึกถึงความเหนื่อย ความหงุดหงิด ความรำคาญนิดหน่อยจากเขานะคะ เหมือนกับว่าคุณอยากนิ่งๆ ยังไม่อยากได้รับการรบกวนจากเขา พลังงานของเขานั่นเองนะคะ คนที่คุณรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆเขานั่นเองที่เขาเป็นห่วงคุณแล้วเขาก็ห่วงคุณมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยรักเขาสักเท่าไหร่ด้วย แล้วสิ่งที่เขาเรียกร้องจากคุณ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณ เหมือนเป็นคำตอบที่จะเอามา confirm เขาด้วยเช่นกัน เพราะว่าเขารู้สึกไม่มั่นใจ เขารู้สึกหวั่นไหวในความสัมพันธ์ เขาจึงเรียกร้องเหมือนอยากได้เวลา อยากได้รับความสนใจ ถามตลอดว่าคุณรักเขาไหม คุณคิดกับเขายังไง แล้วก็คำถามบ่อยๆ การกระทำซ้ำๆแบบนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่ออึดอัดรำคาญในบางครั้งนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขาห่วงคุณในเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้เขาห่วงคุณในเรื่องอะไร ขออภัยบอกทีนะคะ ทุกเรื่องนะคะ เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณทุกเรื่อง อาจจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อน จู้จี้จุกจิก ยิบย่อยในบางเรื่องราว โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนรักความรักด้วยนะคะ แล้วคุณค่อนข้างจะเป็นสายบู๊สายลุยเนาะ เป็นคนที่จริงๆไม่ได้คนแข็งกระด้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบที่ใครจะมา เซ้าซี้จู้จี้มากมาย แต่ว่าพลังงานของเขาคนนี้ค่อนข้างจะละเอียดยิบ ในบางเรื่องราวในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เหงาเศร้าคิดถึง อยากได้เวลาจากคุณขี้น้อยใจนะคะ ร้องไห้ขี้แยนะคะ อาจจะมีพลังงานลบค่อนข้างเยอะ อยากได้ความชัดความเคลียร์ ถามหาคำตอบจากคุณตลอดนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้มีปัญหามีประเด็น ไม่รู้ว่าจะไปกันได้ อีกไกลแค่ไหนก็ได้นะคะ ในพลังงานของคุณก็รู้สึกเหมือนเหนื่อยๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ พลังงานของเขาก็อยากได้ความชัดเจนนะคะ สถานการณ์ก็เลยเหมือนกับอึมครึม แต่ว่าเขารักคุณมากๆ เขาถึงอยากได้ความ ชัดเจนจากคุณ แล้วก็ทั้งหวงทั้งห่วงด้วยนะคะ หวงอยากเป็นเจ้าของคุณเพียงคนเดียว หวงคุณด้วย ห่วงความรู้สึกของตัวเองด้วย กลัวคุณจะไม่รัก กลัวว่าความสัมพันธ์จะไปต่อกันไม่ได้นะคะ ทั้งหึงทั้งหวงทั้งห่วงใย ทั้งหวงแหนเลยนั่นเองในพลังงานของเขานะคะ คิดมาก เครียด กินไม่ได้ นอนไม่หลับ พลังงานลบค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ขึ้นมา4ใบเนาะ อาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณไม่อยากพูด ไม่อยากคุย พูดกันเมื่อไหร่ก็เหมือนกับ toxic มากๆ มีพลังงานลบสุดๆเลยนั่นเองนะคะ เขาเป็นห่วงคุณ เพราะว่าตอนนี้เขาคิดว่าเขาคือเจ้าของหัวใจของคุณ เจ้าของตัวของคุณนั่นเอง แล้วก็เขาอยากครอบครองหัวใจของคุณ หากว่าคุณยังคงรักเขา อาจจะต้องมีการพูดคุยเปิดใจเพื่อปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ทำให้เขามีความมั่นใจในตัวคุณมากขึ้น มั่นใจในความรู้สึก มั่นใจในหัวใจของคุณมากขึ้น ก็จะทำให้เขาผ่อนคลายความเครียด ความกังวล ความจู้จี้จุกจิกนี้ลงไปได้นะคะ แต่หากว่าหมดใจไม่รักกันแล้วนะคะ ไม่สามารถจะไปต่อด้วยกันได้แล้ว ก็เปิดใจพูดเปิดใจคุยกัน หรือว่าพูดกันแบบตรงๆ ตรงไปตรงมา ไม่ต้องปิดคำพูดนะคะ เพราะพลังงานของคุณเหมือนกับไม่อยากพูด ไม่อยากคุย ไม่อยากเคลียร์ ไม่พร้อมที่จะพูดจะคุยจะเคลียร์ เครียดชีวิตเครียดมากพอแล้ว ไม่อยากจะเครียดอะไรอีกแล้ว สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็เหมือนกับถ้าหากว่าคุณยิ่งนิ่ง คุณยิ่งเงียบ ก็จะทำให้ตัวคุณก็ยิ่งเครียดไปด้วย กดดันไปด้วยนั่นเอง ตัวเขาก็เครียดก็กดดันคุณมากขึ้น ห่วงคุณมากขึ้น ห่วงคุณมากขึ้นนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัดกดดันนี้ บางทีอาจจะต้องพูดอะไรออกมา ถามหัวใจตัวเองว่าอยากได้แบบไหน อยากให้ความรักเป็นไปแบบไหน อยากให้ไปต่อก็เคลียร์ใจกัน แต่ไปต่อไม่ได้แล้วรู้สึกอึดอัดมากๆ toxic สุดๆ ก็อาจจะต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาให้เขาได้รับรู้นั่นเองนะคะ